สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ กับช่อง Lin Prh วันนี้นะคะหลินจะพาไปดูการเดินทางของหลินเมื่อปี 2021 ไป Work and Travel ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นี่เป็นการเดินทางคนเดียวครั้งที่ 2 แล้วนะคะ แต่ก็บอกเลยว่ายังลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมนะคะ โดยในครั้งนี้นะคะหลินเลือกบินไปกับสายการบิน Japan Airlines เนื่องจากว่าตอนนั้นเนี่ยราคาถูกมากๆเลยค่ะ ใครจะไปคิดว่าฉันได้ตั๋วไปกับอเมริกาในราคาแค่แบบ 25,000 แก ใครจะเชื่อ พอถึงแล้วนะคะ ให้รีบไปเช็คอินเลยนะคะ จะได้โหลดกระเป๋า แล้วก็ระวังน้ำหนักกระเป๋าเกินด้วยนะคะ อย่างเราก็แอบจะต้องเอาออกนิดนึงก่อนบิน 2 ใบเนี่ย เราจะได้แค่ 46 กิโลนะคะ หรือใบละ 23 กิโล
ดิวทำอะไรอ่ะ
อุ้มกระเป๋าให้มึง
หนักชิบหาย หนักชิบหาย ใช่ค่ะทำอะไรกันเอ่ย
ต้องมี prop นะคะ
น้องอยู่สีอะไรนะ
สายสะพายค่ะ
สีชมพู because
สีชมพูด้วย
สีอะไรคะ
ผิง
ผิงอะไรคะ
พิงหลินผิง
เฮ้ยเอ้ยอธิบายนี้เร็ว
ช่วงนี้แมนด้ามา
อธิบายนี้เร็ว
อแมนด้ามา
ช่วงนี้แมนด้ามานะคะ
หลินก็ต้อง
มี แงมีเพื่อนเอาของมาให้ค่ะ คุณเดีย ไม่เจอกันเป็นชาตินะคะ
มาแล้วค่ะรักมาก
ของข้างในคืออะไรนะ
ไปเซอร์ไพรส์
อ่ะเดี๋ยวกูจะไปเปิดดู
ไปเปิด
โอเค
ส่งให้กูด้วย ถึงแล้วบอกด้วย
ได้ บ๊ายบาย
หลังจากล่ำลาเพื่อนๆและครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รีบเดินทางเข้าไปข้างในเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อผ่านตม.เผื่อตรวจนู่นตรวจนี่ใช้เวลานานนะคะ เราอยากที่จะแบบชิลๆเนาะ มีเวลานั่งพักหรือมีเวลาเดินข้างใน ปรากฏว่าข้างในแบบปิดเกือบหมดเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นอะโควิดมันยังแบบกำลังบูมๆอยู่ บอกเลยว่าแซดมาก กะว่าจะแบบไปเดินเล่นซะหน่อย
กระเป๋าหนักมาก เราก็เลยใช้ตัวช่วยนะคะ มันเห็นปะวะ ก็คือเราไม่ต้องแบกเอง
ก็แบกโน้ตบุ๊กไป iPad ไปก็คือหนักมาก สุดท้ายก็ได้นั่งพักแล้วนะคะ ก็รอขึ้นเครื่องตื่นเต้นมากๆเลย พอขึ้นเครื่องไปแล้วนะคะ ก็ตื่นเต้นกว่าเพราะว่า1แถวเนี่ยนั่งแค่1คนนะคะ แสดงว่าเราจะแอบนอนได้ ก็คือเหยียดตัวสุดได้เลย เครื่องออกแล้วเราก็จะบินไปลงที่ประเทศญี่ปุ่นก่อนนะคะ สนามบินฮาเนดะ แต่ออกประเทศไม่ได้นะคะ เพราะช่วงนั้นปิดประเทศอาหารมาเสิร์ฟแล้วก็อยากจะขายสุดๆเลยนะคะ ว่าใครที่กำลังจะไป Work and Travel จองเลยค่ะ Japan Airlines อาหารดีมาก คือเราเคยบินของ Korean Airlines เมื่อปี 2019 นะคะ แต่เราก็รู้สึกว่าอาหารของ Japan Airlines เนี่ยอร่อยกว่ามากๆเลยค่ะ ดูสิ น่ากินมากเลย คือฉันกินหมดทุกอันเลยอะ แล้วแบบนางมีไอศครีม มีของหวาน มีนู่นมีนี่ให้ ซึ่งเราแบบ ฟินอะจำไม่ได้ว่าตอนนั้นร้อนหรือกัดปากตัวเอง แต่แบบเห็นปะ อร่อย ดู reaction ฉันสิ อ่ะ ให้เพื่อนๆชื่นชมการกินของฉัน กินเสร็จแล้วก็ยังไม่ง่วงนะคะ ก็เลยหาหนังดูนะคะ ในเครื่องก็มีหนังเยอะมากเลย คือแบบพอบินไปสักพักก็แบบเปิดท้องฟ้าคือชอบมาก แต่นี่รู้สึกว่าน่าจะหลับไปตื่นหนึ่งแล้วนะคะถึงสนามบินฮาไนดะแล้วฝนตกอีกต่างหาก ลงเครื่องแล้วก็รู้สึกเน่านะคะ อยากจะไปล้างหน้าเปลี่ยนแมสนิดนึง แล้วก็จะมาช้อป ปิ้ง แกเห็นอะไรไหม ทุกที่มันปิดหมดเลย ใช่แล้วจ้า ไม่มีแบบให้กินด้วยซ้ำแบบฉันอยากจะออกไปเดินเที่ยวเนาะอะไรเงี้ยเหมือนครั้งที่แล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่าไม่ได้จ้า ก็คือพอลงเครื่องปุ๊บเขาก็จะมีทางนำเลยแล้วก็แบบกั้นเลยว่าแบบไม่ให้ออกไปด้านนอกเด็ดขาดนะ คือต้องตรง direct ไปที่ gate นั้นที่เราจะขึ้นเครื่องต่อเท่านั้นเลย ซึ่งฉันก็อ่ะงั้นฉันก็จะล้างหน้าเปลี่ยนแมสใหม่ แล้วก็ว่าจะไปหาอะไรที่ตู้กดกินกดรอนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบจะให้นั่งรอแบบ 3-4 ชั่วโมงตรงนั้นแบบเปื่อยๆก็เซ็งอ่ะก็ได้เวลาไปต่อเครื่องแล้วนะคะ ก็เป็น Japan Airlines เหมือนกันนะคะ จากที่ญี่ปุ่นไปที่อเมริกาหรือสนามบินชิคาโก ก็ยังบอกคำเดียวเลยนะคะว่าแบบภูมิใจกับอาหารแก ไอติมอันนี้อร่อยมาก อ่ะ ก็นั่งตูดชาเลยค่ะ ไปที่ชิคาโกกัน แต่ข้อดีก็อย่างที่บอกนะคะว่าที่นั่งอีก2ที่มันว่างนะคะ เราก็สามารถ เอนตัวนอนได้เลย ก็คือเรานอนแบบนอนขดนิดนึง คือเอาจริงก็คือเราตัวสั้นอะเนาะ ก็เลยแบบพอดีตัวนิดนึง ก็คือสบายมาก คือทุกคนบนเครื่องคือนอนหมดเลย คือนอนเป็นแนวนอนจริงๆอะ นอนกับที่นั่งไปเลย นึกออกปะ แต่เราพยายามถ่ายแล้วเว้ย แต่มันมืด มันแบบถ่ายไม่เห็น อ่ะพอแบบระหว่างทางที่เราแอบแบบตื่นขึ้นมา เราก็แอบถ่ายท้องฟ้าไว้ เพราะว่าแบบ ฟินนะ ถึงแล้วค่ะ ชิคาโก เย้ ตื่นเต้นมาก แต่พอถึงแล้วนะคะ มันก็คือความเหนื่อยค่ะ คือเราต้องเตรียมไปต่อรถต่ออะไร แล้วประเด็นคือฉันไม่ได้ซื้อซิมแบบ True Fly มาด้วยจ้า คือมั่นหน้าจะใช้ Wi-Fi เอา อ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าจะเจอเพื่อนไหม
ตอนนี้อยู่บนรถบัสนะคะ ก็คือกำลังจะไป Terminal 2แล้วเดี๋ยวก็จะไปต่อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ รถไฟปะไปลงแถวไชน่าทาวน์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตื่นเต้นอะ ไม่เคยชินสักครั้งที่มาต่างประเทศ เย้ถึงแล้วเว้ย
ใช่แล้วจ้า ฉันเป็นอีนางสู้ชีวิตนะจ๊ะ ก็จะแบก3ใบนี้ที่โคตรหนักไปกับฉัน โดยที่เราก็จะไปขึ้นรถไฟเนาะ ทีเนี้ยเราก็รู้ว่าเราจะมีเวลาเที่ยวสัก1วัน เราก็เลยเลือกซื้อตั๋วแบบ3 day ticket ไปเลยนะคะ ก็เสียค่าใช้จ่ายไปทั้งหมด 10 ดอลก็ค่อนข้างโอเคนะคะ เพราะว่าเผื่อแบบเราขึ้นลงผิดเราจะได้ไม่ต้อง worry เรื่องค่าบัตรมากมาย
เดี๋ยวก็จะเดินทางไปพักที่โรงแรมไชน่าทาวน์ก่อนนะคะเหนื่อยมากค่ะ เหนื่อยจริง กระเป๋าที่น่ารักนะคะ โอ้โห แบกขึ้นแบกลง
สวัสดีค่ะ ถึงชิคาโกแล้ว ถึงโรงแรมแล้ว แต่งตัวแต่งหน้าพร้อมแล้ว ขอไปเที่ยวแป๊บหนึ่ง
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูว่าเที่ยวชิคาโก1วันก่อนเริ่มทำงานเป็นยังไง ฝากติดตามกันด้วยนะคะ